ไอเอเร็วดิฉันหิวข้าวแล้วนะเว้ยโอ้ยออก้ารีบไปไหนวะฉันขอดูนี่แป๊บนึงดิจะดูอะไรของแกไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยดูค่อยเล่นมือถืออะแต่ตอนนี้ Free Fire เขามีกิจกรรมใหม่นะเว้ยฮะกิจกรรมอะไรวะก็นี่ไงมาแล้วสำหรับชุดทีมนักสำรวจชายแห่งไททันสามารถมาเป็นเจ้าของแฟชั่นสุดเท่ชุดนี้ได้แล้วนะทุกคนที่ตู้ Lucky Royale ตั้งแต่วันที่ 16 มีนาจนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับกล่องสุ่มกองทัพนักรบไฟลุกโอ้โหพบกับไอเทมมากมายนะผมในกล่องนี้ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อผ้าเป็น skin กระทะดาบชุดต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผมมีไฟลุกแบบนี้เลยนะก็สามารถมาซื้อกันได้แล้วในราคากล่องแค่ 25 เพชรเท่านั้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับผมนี่แหละเห็นไหมฉันต้องไปเป็นเจ้าของไอเทมใหม่ๆให้ครบเลยโหช้าว่ะฉันซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วโอ้ยนี่เฮ้ยว่าแต่ออก้าไอ้น้องผู้หญิงที่ใช้ชื่อเฟซว่าล่าอะไรนั่นน่ะแกยังคุยกับน้องเขาอยู่หรือเปล่าวะแรกๆก็คุยอ่ะแต่หลังๆมันนี่ไม่ค่อยได้ตอบอ่ะขี้เกียจอ่ะถึงว่าทักฉันมาทุกวันเลยนะเว้ยถามได้เรื่องแกทำไมแกไม่ลองคุยกับน้องไปก่อนว่าทั้งๆที่แกก็ไม่มีแฟน แกก็รู้นี่ว่าฉันชอบอยู่คนเดียวอ่ะแต่ไอ้น้องเฟซไลน์อะไรเนี่ยจากที่ฉันคุยแชทกับมันก็ดูมันชอบแกมากเลยนะแล้วก็ดูเป็นเด็กดีด้วยอ่ะทำไมไม่ลองนัดเจอหรือว่าอะไรกันหน่อยวะเผื่อจะสวยก็ได้ไม่เอาอ่ะคนบ้าอะไรตั้งชื่อเฟซก็ตั้งชื่อว่าล่ารูปโปรไฟล์ก็ไม่มีน่ากลัวว่ะแต่ถ้าแกไม่ยอมตอบฉันแบบเนี้ยมันก็จะทักฉันมาทุกวันนะเว้ยแกก็บอกไปว่าฉันยุ่งๆอะไรก็ได้เอ้าแกนี่ทำอะไรเดือดร้อนฉันตลอดเลยเนี่ยนะแค่เนี้ยทำให้ไม่ได้เหรอเดี๋ยวเติมเกมให้โอ้ได้ดิเพื่อนแค่นี้เองเดี๋ยวทำให้เฮ้ย
เอ้าออก้าเอมาทำอะไรกันที่เนี่ย
ซอนเอ้า ซอนมาแถวนี้ด้วยเหรอ
อืมพอดีมีนัดอะ
มีนัด กับใครอ่ะเอ้าเขาก็ต้องมีนัดกับแฟนเขาดิไอเอ
บ้าน่ะเอฉันยังไม่มีแฟน
แล้วเธอนัดกับใครอ่ะนัดไปไหนกันแล้วเขาเป็นใครอ่ะ
<laughs> เขาก็คือคนที่ฉันรอคอยมาแสนนานไง
ฮะพี่คนที่รอคอยมาแสนนานคือใครอ่ะ
เขาชื่อพี่ฮานเมื่อก่อนอะตอนเด็กๆอะฉันกับเขาอะสนิทกันมากเพราะว่าบ้านเขาอะอยู่ติดกับบ้านฉันเลยแล้วเขาก็ต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดอะแต่เมื่อวานอะเขากลับมาที่บ้านของเขาแล้วแล้วเขาก็ยังมาบอกฉันอีกว่า
บอกว่าอะไร
จะดุทำไมเนี่ย
ก็ฉันอยากรู้เฉยๆอยากรู้หรือว่าหึงบ้าอะไรของแกเป็นเพื่อนกันเว้ยก็แค่เป็นห่วงกลัวว่ายายนี่มันจะไปโง่โดนเขาหลอกไง
โอ๊ยฉันไม่ได้โง่เหมือนแกนะ
ว่าแต่ เขามาบอกเธอว่าไงอ่ะ
เขามาบอกฉันว่าเขาจะมาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับฉันน่ะ
อ่ะน่า ทำตามสัญญาอะไรกันนะไม่ใช่ว่าจะกลับมาเป็นแฟนกันหรอ
เอ้ยไม่ใช่ขนาดนั้นก็แค่สัญญาว่าจะกลับมาหาฉันน่ะ
อ๋อฉันว่าพอเหอะเดี๋ยวคนแถวเนี้ยมันจะอกแตกตายก่อนนะ
อะไรของเอวะ
ใช่นั่นดิอะไรของแกไว้เออย่ามั่วดิ
น้องซอน น้องซอนครับ
ใครเรียกเธอซอน
น้องซอนจะไปกันหรือยัง
ค่ะพี่อานพี่อานมาแล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะไว้เดี๋ยวค่อยเจอกันนะบ๊ายบาย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วจะไปไหนกันเล่าเอ้ย <laughs> ได้แต่มองเห็นเธอไปดี ได้แต่มีรอยยิ้มให้อยู่เสมอหุบปากไปเลยแก <laughs> ว่าแต่ ฉันจำได้แล้วว่าฉันเคยเห็นไอ้หมอนี่ที่ไหนฮะแกรู้จักมันเหรอเพิ่งเจอเมื่อคืนเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
พี่บอกก่อนพี่
เอ้าอะไรล่ะจ๊ะหนูพี่จ่ายไปตั้ง 3,000 ยังไม่คุ้มเลยเนี่ย
พี่ที่คุยกันไว้อะให้หนูมาเที่ยวเป็นเพื่อนพี่แล้วก็มีจับตัวนี้จับตัวหน่อยไม่ใช่หรอไม่ใช่จูบปากแบบนี้อะจูบปากไม่พอนะพี่อะยังเอาลิ้นกระดกขึ้นกระดกลงอีกอะแบบเนี้ยหนูไม่คุ้มแล้วนะพี่
โอ้ตั้ง 3,000 ไม่คุ้มเหรอน้องพี่อะเมื่อวานจ้าง150ทำได้เยอะกว่านี้อีก
ไม่เอาอะพี่ถ้างั้นหนูจะกลับแล้วจริงๆด้วย
อ้าวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับดิเพื่อนพี่ไม่มาเลยอยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อน
ก็ได้แต่อย่าจูบหนูแบบนั้นอีกนะ
โอ้อะไรวะแล้วเมื่อไหร่เพื่อนพี่มันจะมาวะเนี่ย ใครวะไม่เคยเห็นหน้าเลยนั่นมันไอเกอาดัมนี่หว่า
โอ้ย
หนูชื่อฮานเหรอจ๊ะ
ครับ
ไม่เคยเห็นหน้าเลยนะเนี่ยเพิ่งย้ายมาใช่ไหมล่ะ
เออใช่ครับเพิ่งย้ายกลับมาครับ
โอ้ยงั้นไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวคืนเนี้ยเจ๊เลี้ยงเองอยู่กับเจ๊ทั้งคืนเลยได้ไหมล่ะ
เออทั้งคืนเลยเหรอครับเจ๊
ใช่รับรองว่าอยู่กับเจ๊ทั้งคืนน่ะไม่ได้นอนไม่ได้ทุกข์มีแต่สุขอย่างเดียว
เออมันจะสุขจริงเหรอเจ๊
จริงสิจ๊ะ
อยู่กับเจ๊แล้วมันจะสุขได้ไงล่ะครับ
เอาให้อยู่กับเจ๊แล้วไม่มีความสุขอ่ะมันจะอยู่กับใครแล้วมีความสุขอีก
ก็ อยู่กับผู้ชายไงคะเจ๊
เออ
โอ้เจ๊ ดูหนูไม่ออกอะเนี่ยหนูอะเป็นลูกสาวเจ๊นะเจ๊จะกินหนูแล้วเหรอเนี่ย
เออลูกสาวเหรอเนี่ย
ใช่ดิเจ๊แอปแมนตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้แอปเสมือนเลยนะหล่อนอ่ะ
มันจำเป็นนะเจ๊ ต้องแอปหน่อยอะหนูขาดผู้มาหลายวันแล้วเนี่ยเจ๊ช่วยหาหน่อยดิ
โอ้ยลำพังตัวเจ๊เองยังจะไม่ได้เลยมีหล่อนมาแย่งเจ๊อีกตายกันพอดี
โอ้เจ๊หายหนูสักคนเลยนะหนูหิว
ฮะ จริงเหรอวะ ไอ้ฮานนั่นน่ะนะ เป็นกระเทยอ่ะ
เออ 100% ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
มันจะเป็นไปได้ยังไงวะ ก็ ไอ้ฮานนั่นมัน
โอ้ยฉันไม่รู้หรอกว่ามันไปแอปแมนทำไมอ่ะ
หรือว่ามันแอปแมนเพื่อจะหลอกซอนวะ
แล้วมันจะแอปแมนหลอกซอนทำไมวะ
เออ นั่นดิวะ ทำไมมันต้องแอปแมนหลอกซอนด้วยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่ที่รู้คือเป็นกระเทยแน่นอน 100%
เอ้ย ถ้างั้นมีทางเดียวที่รู้ความจริง
นั่นก็คือ
ให้แกไปจีบมันไง
ใช่เป็นทางเดียวเอ้ยไอ้บ้า
เอา
ไม่เอาฉันบอกแกแล้วไงว่าฉันไม่ยุ่งกับพวกแกพวกกระเทยแล้วเว้ย
อย่าเลย แต่แกก็เคยมีแฟนเป็นผู้ชายนี่หว่า
เอ้ยเรื่องนั้นมันนานมาแล้วตั้งแต่ที่ฉันมาเป็นเสือผู้หญิงอ่ะฉันก็เลิกยุ่งกับผู้ชายแล้วเว้ยตอนเนี้ยได้หน้าแล้วลืมหลังแล้วเว้ย
เออ ไม่เห็นเป็นไรเลยวะ นี่แกช่วยฉัน แถมช่วยซอนอีกนะเว้ย แกจะปล่อยให้ซอนโดนไอ้ตุ๊ดนั่นหลอกแบบนี้เหรอ
เอ้ยแต่เมื่อคืนน่ะเท่าที่ฉันแอบฟังแอบดูมันน่ะก็ดูเป็นตุ๊ดดีอยู่นะก็ดูไม่น่าเลวร้ายอ่ะ
แน่แสดงว่าเมื่อคืนน่ะ แกก็เริ่มชอบมาแล้วอะดิ
ก็ใช่เอ้ยไม่ใช่ฉันบอกแกแล้วไงว่าฉันไม่ยุ่งกับข้างหลังแล้ว
ทำไมวะ
ก็ฉันมาเป็นเสือผู้หญิงแล้วนะเว้ยถ้าคนอื่นรู้เข้าว่าฉันกลับใจไปคบกับผู้ชายอีกฉันก็เสียชื่อหมดดิ
เฮ้ย ไม่เห็นต้องสนใจเลย สมัยเนี้ยขอแค่รักกันก็พอ เพศอ่ะไม่เกี่ยวเลยเว้ย
สรุปแล้วอ่ะแกจะให้ฉันไปลองจีบไอ้หมอนั่นจริงใช่ไหมเนี่ย
เออ ช่วยหน่อยเถอะนะ ถ้าแกจีบมันบางทีอาจจะได้รู้อะไรจากมันมา พวกเราจะได้รู้ไงว่ามันแอปแมนหลอกซอนทำไม
โอ้ยเออเห็นแกซอนนะเว้ยเดี๋ยวช่วยจีบให้ก็ได้
อืม ไม่ใช่ว่าที่ยอมเพราะอยากจีบอยู่แล้วเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
แน่
แน่
จริงหรือเปล่า
จริง
หนังเรื่องอะไรเหรอคะพี่
นี่หรือคน
ฮะชื่อหนังเหรอ
เฮ้ยหยุดก่อน หยุดก่อนเลย แก
เออพี่
ใครกันเหรอพี่ฮันเพื่อนพี่เหรอ
เออน้องซอนเข้าไปก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่ตามเข้าไป
อ๋อค่ะพี่
เออ เออ หวัดดีครับพี่
<laughs> ไม่ต้องมาสวัสดี เสียให้มาทวงเงินค่าบ้าน
เออพี่มันถึงกำหนดแล้วเหรอครับ
<laughs> กำหนดจ่าย 20 มีนา วันเนี้ย 31 เมษาแล้ว ผ่านมาเดือนกว่า ยังไม่ถึงกำหนดว่าสั้น เฮ้ย แบบเนี้ยสงสัยต้องเอาลูกปืนเข้าไปกวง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 ในสมองหน่อยละมั้ง
เอออย่าเลยครับพี่ กำลังหาอยู่ครับผมขอเวลาอีก1 อาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมจะรีบเอาดอกไปจ่ายให้เลยครับ
1 อาทิตย์กันเหรอ ขอตั้ง1 อาทิตย์ นี่ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วนะ ยังขออีก1 อาทิตย์ โอ้โห สุดยอดมากกวยเตดกล้าจริงๆ เก่งจริงๆ สุดยอด
ได้ใช่ไหมครับ
ได้สามีลูกยายแกดิ
สามี ของลูกยายก็แม่ผมนี่
เออ ไม่ได้เว้ย เสี่ยบอกว่าให้เวลาแค่3 วันเท่านั้น ถ้าเกิดว่า3 วันไม่มีเงินมาคืน หรือว่าไม่จ่ายดอก บ้านแกโดนยึดแน่
3 วันเองเหรอครับพี่ แล้วเงินตั้ง15,000ผมจะไปหามาที่ไหนอะครับใน3 วันเนี่ย
โอ้ยจะไปรู้บ่นอบ่รู้บ่ฮู้นะครับเรื่องเนี้ยแกจะไปหาจังไหนอ่ะมันก็เรื่องของแกแต่ยังไงอะอย่างน้อยอ่ะต้องจ่ายดอก15,000ภายใน3วันไม่งั้นบ้านแกปลิวมากลายเป็นของเสียของข้านะจ๊ะ
พี่ครับเห็นใจผมหน่อยเถอะนะครับผมยังไม่มีงานทำเลยอะแถมพ่อแม่ผมตอนนี้ก็ล้มละลายหนี้สินเยอะมากเลยอะครับให้เวลาผมเพิ่มอีกหน่อยนะพี่
ไม่ได้แล้ว3วันเท่านั้นจำไว้3วัน3วัน3วัน
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ